พุ่น
เอามาครับมาครับกินข้าวกันนะครับดูผูกกันครับ
แม่นมัด 12เส้นทั้งหลัง
มันก่อยก็เลียได้น่ะสองเป็น
จวดได้ครับ
แม่มัน
พอแลนบ่คิดแล้วบาดมือนึงอ่ะโอ้ยเห็นฮอดลวดเว้ย
แซ่บครับแซ่บอีหลีครับ เอ้ย กินมันเป็นแต่แซ่บแน่พ่อใหญ่หนูเจ้าของเห็ด
เว้ยมาจัดของเขา
นั่นบ่เชฟหนูจัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ครับ
การ2 เดือนโอ้ย
ออม อิหยังก่อนเนี่ย
ออมปลาไหล
ออมปลาไหลปลาไหลกับยันคือกันบ่ มาครับเด็กเทพนครพนมครับโอ้ยกำลังได้ โอ
เอาเกียร์ไหมว่าเกียร์ว่าเป็นไหม
้ ว้าวว้าวมันคือเดืองดับเดืองดับ
ก็เป็นหยังหรอก เป็นยังเอาเลย
ของแท้ครับหอมหอมไหม
คนลงดีๆพัก
นี่ใบอีเลือด ใบยังก่อนใบยัง
ทางเลิศ
แบบนั่งแบบสวัสดีครับสุริยาฟ้าสีทองครับโอ้มาครับมาครับกินข้าวเที่ยงเฮ้ย ว่ามันสิได้เป็นเที่ยงอีดีบ่ยันห้อง
มันเที่ยงแล้ว
โอ้ย4 โมงแล้วเขาไม่ได้กินหดยาเอ้ยเฮ็ดบาปเขาเถอะว่า
ยายังล่ะ
อยากกินยามเช้า
โอ้ยกินน้ำไม้ก็ได้ยาน่ะ
โอ้ยมันก็บ่แม่นแล้ว
หากินน้ำเจ้า
โอ้ครับเชฟหนูคนเดินครับ คนขี้ไรอย่างนี้จะเฮ็ดกับข้าวเสียวจ้ะ ฮะ พ่อใหญ่หนู คนขี้ไรเฮ็ดกับข้าวเสียวจังซี่วะนี่
ซีซ่า
ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วโอ้ โหหอมข้าวคั่วโอ้หอมครับ เสียที่กินพอไปน้ำอันนี้เนาะนกกับกล่องเนาะ โอ้ยเกลือน้ำลายสามเทื่อแล้วฟ้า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 ว เอามันคือเป็นสีนี่พ่อใหญ่หนูมื้อนั้นมันคือว่ามันคือเป็นสีแดง
โอ้
เลียดมันเนาะ
ก็มีละ
บ่
เลียดมัน
นี่ละ สุกแล้ว
โอ้หอมเอาสุกแล้วบ่
กินได้แล้ว
คือไว้แท้ มันสุกกว่าแหละมันขอชิมน้ำนะ มาครับมาครับโอ้ ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอได้ว่าซั่น
ไปแดกกันไหม
เอ็ดเข้ามาลุงน้อง เอามันก็เย็น จางจางจาง จางนี่ดิ จางนี่ดิได้น้ำปลาแล้วมันก็ได้เด้อ
ใส่ด้วยน้ำปลาบ่มี
เกลือ
กูได้น้ำปลาตั้งอยู่
เอาบ่ได้อยู่น้ำหม้อนี่บ่ ว่ามัน ฝนสิเบิดบ่แม่นครับตกมาอีกแล้วมื้อนี้ฝนพายุ
ปลาพันปี
ใส่รถว้าย
อุ้ย งามเลย
ว่าของข้างขวดผลยานมันบ่เข้มบ่อ่ะพอ
เอา
จุดไฟอีกจักหน่อยบ่
บ่ ช่วงๆแล้วก็ชิมเลย
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังละมันสิเปื่อยพอผักสิเปื่อยพอละ เอาละสดเลย
ชิมเนาะ
มันจางกันซะอีก
เอาของมานำเป็นหยังน่ะชิมอยู่นี่เลย
เลย
พอ
พอบ่
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
พอกันยกกับพุ่นเลย
มา
เอาถ้วยเอาซ้ำเข้าไป มา ถ้วยซ้ำเข้ามา
อยู่ใส่ ใส่ซ้ำอยู่ใส่วันนี้หนู นี่เลยใส่อันนี้เลยเนี่ย กินทานเลยเฮา เราคอยเขาว่ามันจางหมดแล้ว
เอาจางเข้ากันได้ตัว
เนี่ย
เจ็บยา จางไว้ละดี
วางมาวางมา จวดจาดฟาดบึ้ม
จางไว้ละดีที่สุด
เนาะ เข้มมันเอาตากออกมาได้เนาะ
เข้มแก่บ่ได้
เปิดม่านทำการแสดงครับ
เข้าไป
โอ
ใส่น้ำปลาอีก้บ่
ยจากไหนเนาะปูสาดไปแล้ว ยังไปยางเหยียบอยู่ สวัสดีครับรักนี้ มีแค่เธอโอ้สวัสดีครับ สุขุสุขคนครับ เขาเศร้าโอ้ยจาก4 โมงกว่าเหรอ
ง่ายของง่ายเยอะของง่ายตาเรียบ
ว่าไงไปมาไปมาใส่บักแอดเอามาแล้ว เตรียมอาวุธ โอ้หอมพี่น้องหอม สุดยอดครับสุดยอด มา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 ดิ ไอ้หำไอ้หำ บวงมาบวงมา เข้ามาเข้ามามา
ง่ายของง่ายเยอะของง่ายตาเรียบ
บอกไงไปมาไปมาใส่บักแอดเอามาแล้ว เตรียมอาวุธ โอ้หอมพี่น้องหอม สุดยอดครับสุดยอด มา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 ดิ ไอ้หำไอ้หำ เข้ามาเข้ามามามากินข้าวไอ้หำกินข้าวไอ้หำ นาโน่ มากินข้าวครับ เฮ็ดหยังกินคือสีแซ่บครับโอ้แซ่บครับอัน อ่อมปลาไหลครับ อ่อมปลาไหล เซ่มันเอามาแล้วบอกเขา หิวจนตาลายแล้ว อ่ะ จางว่าจะว่าจะลองซิมึงดู
เอาตัวพ่อใส่น้ำปลาบ่
บ่
จางด้วยเนาะ
น่าขอยว่าอยู่
ตั้งแต่ละมันแตกบ่แตก
มาใส่อีกใส่อีกใส่อีก
เบิ่งเสียงสันแค่นอกครั้งแรกโอ้ปลาไหลเราสิ
ปลาไหลครับปลาไหล มันจังได้เลื่อนไหลไหล
ไม่ทำมาม่าบอกงี้เลย
นั่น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 นี่นี่นี่นั่นละ เอา
คนคือว่าท่านมาปลาไหลอันค่อยหำไหม
เขาได้ปะ มาแล้วดิเขาได้เขาไปเติมแล้ว
ไปไปยับไปยับ
ไป
เราเอามาเนี่ย
ไปอยู่เข้าไปแม่นครับ
หลายคนหลายบ้านเรา
ถ้าแสบครับโอ้แสบครับแสบแสบแสบถ้าบ่แสบไปหาหมอพอยีหนูว่ะ
เดี๋ยวไป
นี่
เอาน้ำสดนี่ก่อน
เขาขึ้นหน่อยเถอะ
แดงสองโอ้ยบ่หน่อยดอกครับเนี่ยกินเบิ่งก่อน้
โอ ย เอาลอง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 มึงจิ้มคำนี้
เอาช้อนไม่สามารถนึกผิด
เนี่ย
โอ้ทำนี่ก็พอฟัง
อ้าว โอ้ โอ้
ผู้ใดแซ่บจ้ำก็จ้ำผู้ใดแซ่บ
สด
คุยก็คุยผู้ใดแซ่บสดข่อยก็สิแซ่บสดอยู่แล้ววะ
คอยมักสดว่ะ
ก็สดอยู่แล้วมันได้หลายเนาะโอ้เว้าเป็นเลยมวนเนี่ย
คอยมักสดข่อย
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ มันบ่แซ่บแบบ
กินเราไปเอื้อนมาค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มว่า
ขาหนึ่งก็ไปแล้วเว้ย
คุณ
เฮ้ย
เพื่อ
กระพดเนี่ย
มันไม่หยังหรอกทางหยังหรอก
ก็จะเรียนอยู่
รอเดี๋ยวน้อยดีบุ
เอาเด่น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 
บัดเดียวแท้ๆบัดโอ้ยคนนี้น้องมาดอกเราว่าน้ำ
คนตับเดียว
ผ่านว่าน้ำ
ว่าผู้ใดมีสามตับอยู่นี่ถ้าเขาไปเบิ่งนะ
เอาอีหลีเลยแอบตัวบ่เชื่อบ่งัวตัวว่ามีจักตับ
ตับเดียว
โอ้แซ่บครับแซ่บ บ่แซ่บไปหาหมอ พูดน่ะ ข้ามตาเหลือก
ลำลำดีเนาะยอดมะละบ่
ครับยอมใช้ยอมมาแล้วยอมผัดไทย
ยอดผักไทยอ่ะ
ควรอะผมไปเก็บหัวข้อสะพาน
บ่ได้แซ่บยอดรักก็กินยอดผักเด้อข่อยแซ่บตอนปลาไหล
<laughs> แต่ทั้งสองนั่นล่ะ
แซ่บเบิด บ่แซ่บก็บ่กิน
นะครับโอ้โหทุกคนครับ ขอลองกันครับ เขาก็บ่เป่าให้เว้ย เป่าให้อายแล้วเสียง
ขยำให้บ่ได้
บ่
ได้ยินข่าวว่าเจ้าแขวบ่ดีแล้ว
ขอความอย่างมันส่งมาดีตืดตืดอยู่ตลอดดังอยู่ตลอดเลยมันก็ดังเมื่อวานนี่แม่ ยกเลิกตรงไหนวะ
เขาควบไม่เสีย
บ่อ่านมาขอความขอบ่มีมันมีเสียงตืดตืดมันขึ้นอยู่มุมนี่นี่
โอ้
นี่อย่างมันวะ
โอ้ย
แจ้งเตือน
เขาเย็นนวลหมอบ่ผ่านเขาเย็นนวล
ยายเพชรนะครับ
เออ พวกเราคือได้กระสอนไงเหรอ
แต่อยู่บ้านได้กินประจำในมื้อนี้แต่ออกจากบ้านนั้นไม่ค่อยดีเนาะ
มันก็กับเขามันก็สู้กับเขาบ้านๆเฮาบ่ได้แล้วเนาะแม่นบ่ หากินปูกินปลากิน อาหารแบบบ้านๆเฮา
อยู่บ้านวัดทหารบ่ผ่านได้บ้านเก่าพุ่นบ้านโนนจานบ้าน ทหาร วัดทหารนะหมู่นี่บ่มีพลาด
นี่ล่ะ เนี่ยบ้านมันยังหารหมดแล้วมา
เพราะมันน้ำมันบ้านถ้ำเนาะ บ้านเฮามันบ้านน้ำเนาะ
เราแบบมาน้ำพญายนายเลย
บ่ แล้วหาเอียนขายบ่พอยังไง
เราสั่งปะเราสั่งปะไป
แซ่บแซ่บแซ่บอีเบ่าๆอย่างนี้
เนี่ย มันนัวดีเนาะ
ครับ
ปลาแดกก็นัวดี
ตัวเราเนี่ยบ่ฝีมือบ่ตก ก็ไม่ขามากินน้ำเนาะ
นี่ใคร
ไม่ขาทั้งสองสามไม่ขา
ก็จะมาชิมมึงบอก
เนี่ยสุดยอดนี่
มันใส่อีกไหมอ่ะ
เอามาเยอะมาเยอะ
แม่เฒ่า <coughs> แม่เฒ่าบ่กินเอี้ยนว่าพ่อเฒ่าบ่กินกบบ่อยู่ของจะแพ้ไปว่ากิน
โอ้ไม่เท่าที่ไหนครับฟังนี่บ่
มีปลาปุ่น
ฟังใต้เฮานี่บ่
แล้วมันเกี่ยวกับกูเขาลบผล
เกี่ยวแล้วบ่เข้าบ้านเจ้า
เกี่ยวเป็นมอง
บ่
ฝนตกน้ำอยู่
เขาเกี่ยวเขาไปตะมวนเนาะอยู่พุ่นเนาะ
เขาอันเจ้าเขาร่วมกันตัว
บ่
เขาคุ้มกัน
คันมันโทมกันก็เกี่ยวไปจะมันแล้ว
นั่นบ่เขาเอาแขก
ผู้ใดแล้วคนนึงผู้ใดแล้วคนนึงไปซอยกัน
เขาเอาแขกบ่
ร่วมแขก
คือกัน
ภาษาบ้านเฮาเจ้าออกแห้ง
เพิ่นบ่จ้างกันดอกว่าติ
เจ้าออกแห้ง
เขาก็นั่งพระเจ้าประหยัดดีดีดิ
<laughs>
เห็นบ่ดักแด้เขาเรียไปให้น่ะ
อืม
ลุงเท่าพ่อเท่าก็มันเท่าแบ่งกันกินได้คนละสองมือ
โอ
ถุงห้นึงน่ะ
อืม
แก้วว่ามีได้แต่ดูนะเอาบักพริกสดแก้มแล้วเลยแล้วมาแซ่บหลายท่าน
เนี่ย เออ
แก้วก็ตามซ้ำเขากับดักแด้กับบักแก้มก็พริกสดน่ะกัดใส่กันเลย
เขากินแล้วนั่น
อืม
เขาจะมาแบบนั้น โอ้ยอย่าว่ามันมีแก้วไม่ติแล้วเนาะ
เขาแล้วก็เขาเจ้าก็เฮ็ดง่ายๆเนาะอยู่บ้านเขาเจ้าเนาะ
เลี้ยวคู่นั่นอย่างค่อย เลี้ยวคู่เดียว คุณไม่ได้ไม่มัด
ขึ้นยันนะครับ
โอ้ยมันบ่ดีได้ตลอดดอก
คือไปเริ่ม
เปลี่ยนมาก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะอีกคือเก่าเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่เพราะปานนี้ล่ะ
ไอ้น้อง
คุณ
เอามาครับมาครับกินข้าวกันนะครับดูผูกกันครับ
แม่นมัด 12 เส้นทั้งหลัง
มันก่อยก็เลียได้น่ะสอง
จวดได้ครับ
แม่มัน
พอแรงบ่คิดแล้วบาดมึงนึงอ่ะโอ้ยเห็นฮอดลวดเว้ย
แซ่บครับแซ่บอีหลีครับ อ๋อ
เขาว่าฟ้าวลงไป
เอ้ย กินมันเป็นแต่แซ่บแน่พ่อใหญ่หนูเจ้าของเห็ด
โว้ยมันแจกของเขา
นั่นบ่คำใหญ่ๆตาเหลือกๆนวล
เบิดมาแล้ว
บ้านเขาบกฮะ ตามมาอีก
พ่อเราจะอิ่มแล้วไหม
เข้าหน่อย
เจ้าอิ่มพ่อปะ
มันบ่คือเบาเท้า
อิ่มบ่
เอาไปนะ
เอิ้นเอา
ข่อยก็บ่อิ่มเหมือนกัน
เอิ้นสั่งงอม
นี่มากับซื้อมาให้นะ
เอิ้นตั้งเหรอ
ใจความเจ้าจะใจเจ้าจะมาเอาเพื่อเงินเนาะ
ไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับ